หวัดดีครับ คืนนี้มีชุดใหม่เข้า แล้วก็มีชุดเดิมด้วยที่ยังไม่ได้สุ่ม แล้วจะมีชุดแมวเหมียวนะครับ ชุดแมวเหมียวชุดราชาก็ยังไม่ได้สุ่มนะฮะ แล้วก็ หมัดด้วยหมัดก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันว่าจะเกลือเปล่า แต่ก็ไม่น่าเอาหมดนะครับ เอาน่าจะเอาชุดแมวเหมียวแหละ มาดูกันว่า เราจะสุ่มกันกี่เพชร เลือกอะไรออกดีอ่ะ เอานี่แล้วกันนะครับ หมัดเหรอ หมัด ชุดแมวเหมียวหมัด เอานี่แล้วกัน กล้าเพชรแรกครับ เดี๋ยว ไปต่อครับ ชุดราชามั่ง เอานี่ออก กล่องออก กล่องไอวอลไม่เอา กล้าเพชรไป ซ้ำของเดิม ไปต่อครับ มาแมวเหมียว ไม่ได้ จะเกลือทุกตู้ไม่ได้นะลูก ไปต่อฮะ อันไหนดี มาแล้วกัน โอ้ กล่องนี้ฮะ ไม่ได้ แม่เหมียว ขอสักอันไม่ต้องเหมา จะข้ามไปไหนก่อน เริ่มจะเครื่องเริ่มจะติดแล้วนะ ได้หน้ามาก็ยังดีนะครับ ชุดแมวเหมียวใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ น่ารักนะ ชุดราชาก็อยากได้นะกางเกงก็สวย หมัดเหรอ กินไปเยอะแล้วนะ โอ้ยข้ามหมดเลย ชุดราชา นะดูจะลงท่าก็ไม่ลงเลย เอาไงดีอะต่อ แมวเหมียวมา ไปอีกนิดก็ไม่ได้นะครับ เอ๊ะยังดีรถกระบะแมวเหมียว ชุดราชา กระเป๋า เกลือทุกตู้ไม่ได้นะลูก ไม่ต้องเมาไม่ได้หรอ เอาไงดีไปต่อ แมวเหมียว หมัดเอาหมัดก่อน ชุดราชา เลือกไม่ถูกเลยฮะ เพชรก็จะหมดแล้วด้วย ไป สกินปืน หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วจริงนะเนี่ย เอาหมดหมด โอ้ยหน้า อุ่นเจี๋ย เหมาทุกตัววะเนี่ย อันไหนดี ราชาชุดราชา โอ้เรียบร้อยฮะ กล่องจนได้อ่ะ มันจะเหลือ เอาไหนดีอะแมวเหมียวหรือว่าชุดราชา เอาชุดแมวเหมียวดีกว่าเนาะแมวเหมียวแหละ ไม่เหมา ไม่เหมาด้วย ก็ยังดีนะครับไม่เหมา ไอ้วอเหรอไม่เอา ไอ้ชุดราชา พอละ พอละไม่เอาอะไรละ เอามาก็ไม่น่าจะได้ใส่นะครับ เอาแค่ชุดแมวเหมียวแล้วกัน ถ้าก็ไม่น่าจะนั่นนะฮะ เสียดาย โอเคครับขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ชุดแมวเหมียว น่ารักนะครับใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนะครับชุดนี้ โอเคขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ